แก๊งเรามีคนเอายังอยากอมอ่ะขออม ขออมได้ไหม เออ
สวัสดีครับลุง
อ่า เอามึงยังไม่ตายเหรอ
อะไรวะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ เล่าให้ฟังดิ
พอดีว่านรกไม่รับครับ
โอ้โห
สมควรละคนว่าโง่เขาไม่รับมึงหรอก
โอ้โห เฮ้ยเหี้ย เหี้ยก็ช็อต feel
กูเคยเอาชีวิตกูอะ แลกอะชีวิตมันอะกี่รอบ
แล้วมึงตายแทนมันได้ป่าวะ
กูตายแทนได้ แต่นี่มันรอบที่เท่าไหร่แล้วอะรอบที่สี่แล้ว
แล้วทำไมมันถึงตายอ่ะ แล้วทำไมมันถึงตาย
แล้วมึงรู้หรือเปล่าว่ากูทำไมกูตายไม่ได้อะ
กูไม่รู้ กู
ก็เนี่ยครอบครัวใหม่กูไอสัตว์
เอา
เอาเด
ไว้ จีบเขาตั้งนานสุดท้ายเป็นได้แค่เพื่อนสมเพชจัง
โอ้โห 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 ขอโทษนะแค่เพื่อนก็ยังไม่ได้เป็นอ่ะฮัลโหลอะไรตามมาจากใน Shopee ครับยินดีเข้าสู่โลเอ้ยยินดีเข้าสู่ลาซาด้านะคะสวัสดีครับ
ไว้ จีบเขาตั้งนานสุดท้ายเป็นได้แค่เพื่อนสมเพชจังวาย
ชอบจริงเลยเวลาเขาพูดคำคมซ้ำร้อยเนี่ยชอบจริง ชอบจริงเลย อะ
คุณนี่ปากกับจมูกมันเท่ากันจริงๆ
โอ้โห
วันปีใหม่แล้วพ่อรอเก่งจริง
ครับคุณนาตาลีกาโปว่าแม่นางงามแม่มิสยูนิเวิร์สอันดับที่1ประเทศไทย
<laughs> โอ้โห รีเหรอรีรอบหนึ่งก็ได้หนึ่งสองสามรอบหนึ่งนะแล้วก็ค่อยรีใหม่หนึ่งสองสาม อุ้ยเมื่อกี้หน้าใครอ่ะไม่ใช่หรอก
ร้องอะไร อ่า อ้าว
ดูกี่รอบก็ไม่เบื่อจริง
แต่ดีนะแบบคือ
อ่า
หลานผมได้ดีอย่างหนึ่ง อ้าว อ่า
อ่า
อ้าว
น่ารักอ่ะ
แต่ดีนะแบบคือหลานผมได้ดีอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยร้องไห้
ผู้ชายอยู่กับเด็กอะจะทำให้อบอุ่นขึ้น
แต่กวนตีนชอบแบบชอบส่งเสียงกวนตีนเฉยๆส่งเสียงแบบอะแบบจะร้องอะแล้วก็ไม่ร้องอะแล้วก็หยุด
ไปไหนอะ
กวนตีนจัดเลย แบบจะร้องอะเอะแบบหน้าเบะนะแบบเอะ แต่ก็หยุด อะไรวะ ดีโคตรโคตรดีอ่ะไม่ค่อยงอแงโคตรดีอ่ะ ลูกมั้งครับผมคงจะมีเมียแล้วแหละตอนเนี้ยผมน่าจะแต่งงานแล้วผมน่าจะมีลูกแล้วตอนเนี้ยลูกสี่คน ลูก40 คนตอนเนี้ยเปิดเป็นสนามฟุตบอลอยู่เนี่ยราชมังอ่ะซ้อมบอลอยู่มาดูปะ
<laughs> มาแล้วอะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงเลย แป๊บนึงขอ หาตังค์ส่งแกงแป๊บนึงนะ แต่เดี๋ยวจะดูอีก ดูแบบว่าดูยาวๆอ่ะแต่ว่าแบบ ก็ขอพักมาฟ้ามั่งขอพับมาดูมั่งโอเคไหม คือหนูอะต้องส่งตังค์800,000เว้ย โอ้ย แต่ทุกคนดูตังค์หนู เยี่ยว่างเปล่า ว่างเปล่าอะ หนูต้องส่งตังค์800,000อะ สองทุ่มไป ไปไหน ใครให้ไป ไปไหนอะ ไม่ให้ไป ไม่เอาไม่เอา ไม่ไปไม่ไปไม่ให้ไป คนจะรันใครจะรอถูก คือทำถึงไหนแล้วเนี่ย โพส้ม อ๋อ ขอขับไปโพก่อนดีได้ไหม รถกาชาและรถการันตีมีโอกาสปรับให้สมดุลตลอดเวลานะครับ อยู่ใน tier เดิม รถอะไรอะรถกาชายังไม่เห็นจะรู้เรื่องกับเขาเลยนี่ วันนี้งด airdrop ช่วง peak time นะครับ เนื่องจากมีสคริปต์มีปัญหาแก๊งและครอบครัวที่ยังไม่ได้กด ticket เพื่อรับของชดเชยอย่าลืมให้ตัวแทนกดแจ้งชื่อแก๊งและ ID ให้ชัดเจนด้วยนะครับ แก๊งเรามีคนเอายังอยากอมอ่ะขออม ขออมได้ไหม เออ ขออมหน่อยได้ไหม อมของแก๊งเอาเอาเอาหมายถึงว่าอมของแก๊ง <laughs> เป็นไร เป็นไรบอกว่าหมายถึงว่าอมของแกงแล้วเป็นไร เอาปะ เอ๊ะ
ร้องอะไร อ่า อ้าว
หมอแจ็คหมอแจ็คครับไปทำอะไรเลเบลอ่ะ
ตีกรอบครับ
โอเคคุณหมอแจ็ค มันมีอัปเดตเครื่องแบบหมอมาน่ะคุณหมอแจ็คไปเปลี่ยนกางเกงด้วยนะ
<laughs> อย่ามาบังคับฉันหยุด
ปรับ50,000นะคุณแจ็ค
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเกงกูแล้วเห็นเกงกูแล้วเขาจะทักกูแล้วเขากำลังจะทักกูแล้ว
คุณหมอแจ็คยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอ
<laughs>
เปลี่ยนกางเกงไม่พอเอ้ย
ปะชา
คุณหมอแจ็คครับ
เอาเขาเคยเล่นเป็นหมอด้วยเหรอ เอา เคยเล่นเป็นหมอด้วยเหรอ
เราขโมยมอไซค์เหรอ
ผมมาเติมน้ำมันครับบอกเขาว่าผมกำลังเอาไปคืนครับผม
หมอแจ็คเราฆ่าเพื่อนร่วมงานด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อะไม่ใช่เลยครับ ผมรับอยู่ปั๊มพอดีครับอยู่ปั๊มพอดี
ทำไมคุณหมอแจ็คมักอยู่ตรงไหนได้เคสตรงนั้นเลยอะ
<laughs> เอาอีกแกะเอาอีกแกะเอาอีกแกะเขาไม่สังเกตเราหรอกเชื่อเราดิ หมอชมพูไม่อยู่
นะ
อุ้ย
โอ้ฉุกเอ้า คุณหมอแจ็คครับ
<laughs> ผมก็เปลี่ยนแล้วนี่ครับสีเหลืองผมไปโบเบมาครับ
ไม่น่าล่ะถ้าเราไปสำเพ็งอะเราจะได้
<laughs>
ระวังนะที่นี่หมาดุ
ใช่เหรอโอเค ปิดไฟทำไมครับผม มองไม่เห็นครับ
ไม่ต้องไปไม่ให้ไป
เราต้องปิดไฟก่อนอยู่แล้วไง
ถ้าสมมุติว่าปิดไฟแล้วเนี่ยแต่เปิดใจแทนได้ไหมครับ
ฮะมันไปทางนี้ได้ไงนะ
หมาอยู่ไหนอะ
<laughs>
เชื่อเลยว่าเป็นขุนแผนจริง มันไปเชื่อมกันได้ไง
ร้องอะไรครับน้อง ไปเพิ่มน้ำหนักดัมเบลไปก่อนเลย100 กิโล ยกไป1 ชั่วโมงไปถ้ายังร้องอีกอะ เชิญ
เนาะอยู่กันหลาย ๆ คน
<laughs>
โอเค
วันยาม
เอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
คม คม
เอ้ยอันนี้คม
คม
เฮ้ยอันเนี้ยคม
คม เฮ้ยพี่อ่อนให้มาน้องเอาจริงพี่เก่งกว่านี้ นี่พี่อ่อนให้ไป
เอ้ยเขาเล่นมาโลด้วยเหรอเอาดี
พี่เปิด
เอาดี
เพลงเล่นไปด้วยไง
แย้เปิดเพลงเล่นด้วยว่ะ
นี่ไง โอ้ชิลจัดเลยว่ะ อยากแพ้ว่ะไอ้ที่อยากกากกว่านี้ว่ะเบื่อความเก่งตัวเองบางทีอะ อะไร นี่ไงดูดิ นี่ไง
เฮ้ย
อม โอ้ย
คม
อม
คม
อม อม
ฮะ ฮะ
อมว้าว เวลาพี่เอาจริงเองก็อย่ามาตื่นเต้นแล้วกันนะ อะไรอ่ะกระจอกได้แค่ตุ๋ยยะกาก มันลุมยิงครับเอาจริงอ่ะพี่ไม่ได้กากนะ
<laughs>
ดูไว้ระยะไกลขนาดเนี้ย
จริงถ้าเป็นหนูอย่างนั้นอะหนูตายแล้ว
นายทำอะไรวะ
กูนั่งสวดมนต์ให้มึงอยู่อะ
ตรวจให้มึงไงอีดอก
ฮะ
เฮ้ย โง่
กูเข้าไม่ได้เพื่อนเฮียดับทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนนะเพื่
กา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 ตัวใจบอกตัว
อน
ใจหมดเลย ตัวใจจังเลย
ไม่มีกินหมดแล้ว
เฮ้ยเข้ามาแล้วไอ้กระจอก เข้าได้แล้วไอ้น้องแล้วกูต่อยมึงตาเขียวอะ เหมือนไอ้เจสเลยอะต่อยอย่างเงี้ย ต่อยกล่ำกันเลย โอ้ยได้ก็เมมอีกเนาะพี่
วายกระจอกคุยหมัดเดียวไอ้เหี้ย
พี่แจ๊คสวัสดีครับพี่
ใช่พี่ ครับ
พี่ดาวสวัสดีครับ
ทำอะไรวะพี่แม็ก
กินข้าวแบบ
แดกตีนกูไปหน้าส้นตีน เป็นอะไร
โตโยเพื่อนมาโตโยเพื่อนไอ้ดาเพื่อนที่มึงเรียกอะโตโยอะมาดิไอ้ดาโตโยอะมาเร็ว
โตโยคืออะไรเพื่อน
โตโยอะมึงโตโยอะเพื่อน ที่มึงเรียกอะเพื่อน
โตโยควยมึงไอ้เหี้ยบ้า
โอ้โห
พี่จะเป็นใครมันก็อยู่ที่ว่าใคร
สวัสดี
ด่าเสียเลยอะ
เล่าให้น้องฟัง
ด่าพังเลย
สวดมนต์ให้มึงอยู่อะ
ตรวจให้มึงไงอีดอก เฮ้ย
กูเข้าไม่ได้เพื่อนเฮียดับทำอะไรเพื่อนทำอะไร
โง่
ผู้เล่นคนนี้
ครับผมแม่
เลย
ผมไม่อยากจะด่าครับไม่อยากจะด่า
ตัวรับหลังครับไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยว
มีทุกอย่างอยู่ในสมองครับ
มีทุกอย่างครับ ยกเว้นหัวใจ
ตอแหล หัวใจก็ไม่มีตอแหลไอ้เหี้ยเนี่ยตัวตอแหลเลยครับ เอาตาย
ดีครับผม
เอาตาย
โอเคเฮ้ยมึงเอาเลยกูคนนี้กูไม่เอาอีเวนต์เที่ยวด้วยอีเวนต์ดูพี่ดูพี่ดู
เองไม่ไหวกับพี่
สวัสดีครับ
พี่เองน้อง
เต๋ ออนต่อหน่อยออน
โอ้โห นี่แหละคนรักกัน
นี่เหรอคนรักกัน <laughs> ฮามา
หมอขอซื้อเด็กนะครับหมอ
ออนออน
เอาสองอัน
ออน ออน
นี่เขาเป็นอะไรกันครับเนี่ย
ไอ้นี่พอเวลาที่ควรจำได้เสือกจำไม่ได้นะเวลาที่ควรไม่ควรจำได้นี่เสือกจำได้นะไอสัตว์
เราก็ไม่ต้องไปเหนื่อยฟาร์ม
แต่ถ้าออยออนไปเนี่ยคือทรัพยากรไม่ขาดนะถ้าออยออนไปเนี่ย
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ฟาร์มยับเลยออนเนี่ย
ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเหมือนเดิมเอาแต่เงินแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ตีเลข1047พี่ขอหมื่นพี่
ไม่พี่ก็มันก็ต้องเอาตังค์ไปใช้ชีวิตไงพี่
เป็นการปิด ศักราชที่ดีนะ
ปัสสาวะพี่ตี
แม่กูกับประตูน่ะจริง
โอเค
ผมว่าแม่งทำตีมากกว่านี้มันจะเสียหายเยอะกว่านี้ไง แล้วแบบพอถ้าเราแบบหยุด
ตอนนี้ผมตามได้แต่ผอผู้หญิงครับเพราะ
แป๊บนึงครับหมอแป๊บนึงพี่ผมคุยกับประตูอยู่แป๊บนึงครับ
ผู้ชาย
จะบานปลาย พอถ้าคุณแบบไม่หยุดกันแล้วที่18มันจะใหญ่โตแล้วคุณจะไม่ได้หยุดยาวกันไงจริงๆอ่ะ
มีคน
มึงเลิกปั่นดิเชี่ยแจ็ค ทำเหี้ย คุยกับประตูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศในงาน
ไอ้เหี้ยนี่ตายทุกวันใน
แล้วหลักก็เป็นไอ้เหี้ยเนี่ย
มันด่ากูหรือเปล่า เหี้ยตังก็ไม่มีแดกขยันตายนะไอสัตว์ เหี้ยหัดพกมาเหอะอาหารนะไอสัตว์ ไม่น่ามีปัญหา
ไม่พี่คนเรามันก็อาจจะเผลอลืมก็ได้เหมือนผมทำงานหนักคนเรามันก็ทำงานหนักก็ประมาณนี้แหละ
ดีนะมึง
อ้อนวันหลังพกข้าวด้วยนะน้อง
โอเคพี่ได้
ไม่ที่กูจะขอ
ได้ไหมครับคือ
โอเค
อ้อนพี่ฝากเก็บ footage หน่อยแล้วก็เก็บวิวให้พี่ด้วยบินโดรนพี่ด้วยน้องดูบรรยากาศหน่อยว่า
โอเค
เดี๋ยวพี่ฝาก timelapse ไปด้วยนะ
เอาแถวไหมมันจะได้
ได้ครับได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวไกลเดี๋ยวกูว่าอะไรบ้าง
เอาเก็บโดรน
ทั้งสองฝั่งนะครับ
พี่ตีถ้าไม่ไหวก็ออกมา ปล่อยมาเถอะพี่ คุณเจนก็ถามเลยค่ะ ถามเลย
ฉันควรถามเขาว่าอะไรคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวถามให้เดี๋ยวเราถามให้เองค่ะ <coughs> แล้วอเล็กชอบคุณเจนหรือเปล่า
ชอบสิครับ <coughs> แต่ก็รักมากด้วยนะครับ
โอ้โห
หมายถึงรักใครคะ
จะให้รักใครได้เหรอครับ ถ้าไม่ใช่คุณเจนอะ
โอ้โห
พี่ตีเป็นไรพี่
ได้เป็นแค่เพื่อนเธอ
ถอดแว่นหน่อยดิเทถอดแว่นให้พี่ตีเนี่ย
พี่ตีเป็นไรพี่
พี่ตีถ้าไม่ไหวก็ออกมา ปล่อยมาเถอะพี่ เข้ามาเหนือพี่ไม่เหลืออะไรแล้วพี่
แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเลแบนสีดำ ไม่ให้ใครรู้
ทำไมถึงใส่
นั้นฉันนั้นแอบซ่อนน้ำตา
ใครเคยร้องว่าเพลงเนี้ยใส่เลแบนสีดำอะไรเนี่ย มันเคยได้ยินใครร้องวะ
ทีมเดิมเป้าทีมเดิมเป้าไงทีมเดิมเป้าหรือสุ่มใหม่
สุ่มใหม่
โอเค
สุ่มใหม่น้องพี่ไม่ได้รังเกียจเองแต่ว่าสุ่มใหม่ดีกว่าแปลกๆไง
ถ้าหากว่าเราจะไปต่อนี่มันจะเรียกว่าฝืนไหม ถ้าหากว่าเราจะไปต่อนี่มันจะเรียกว่าฝืนไหม
พี่นี่มันโง่นะว่าปะ
นี่แยกฟาร์มเลยเหรอครับพี่เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนนะครับ
เออฟาร์มเลย อุ้ยมีคน ได้กู100,000ด้วยเฮีย
397ครับพี่397ครับพี่ เอาไปใช้ชีวิต
แล้วมันใช้ชีวิตแล้ว
397
ไปแบ่งเนี่ย
อันนี้บิดป่ะครับเนี่ยทำไมได้แค่นี้เอง ยิบส่วนกลางครับ
พี่เนิร์ดโอนมาพี่เนิร์ดแจกแค่คนละหมื่น
แล้ว
โอนมาพี่พี่เนิร์ด
เอาอันนี้ยิบส่วนกลางนะครับเนี่ยคืออะไรงง
อุ๊บอิบ
เดี๋ยวเสียแรงสุดในเมืองครับเนี่ย
ใช่วิเลิศ
ขายยาเลยฮะขายยาเลย
ผมน้ำเงินปะ
ยาด้วยยา
คลิปเมื่อกี้ปะ
อ้อนแค่บอกว่าจะไปขายยานะอ้อน
มึง
การเงินมีปัญหา ใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่มา พี่ก็ไม่มีเหมือนกันใส่มาอย่างนั้นแหละ
มา one two อ่ะ เจนจะได้เจอหน้าเธอ แน่นอนเสมอเดี๋ยวเธอต้องมา แล้วฉันก็ได้เจอหน้าเธอ เสียงเพราะไปวะ
อ้อนเดี๋ยวจบธนาคารเราไปขุดเหมืองนะ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้แจ็คมามึงพูดเสียงดัง
ไปเด็ดเบิร์ดไปเด็ด
เดี๋ยววันนี้ผมก็อ้อนก็น่าจะไปขุดอีกน่าจะได้เยอะอยู่พี่
ปื๊ดเดี๋ยววันนี้ลงเหมืองดีกว่าวะ
ต้องลงแหละต้องลงแหละ
ทำงานไม่จำเป็น
ใส่หมวกดับเพลิงจะไปเหมืองไอ้ทุเรศ
แจ็คทำอะไรครับพี่
สายเกต มีตังค์ไอ้เป็นคนจน
จริงพี่ ผมว่าเนี่ยต้องมานั่งฟาร์มงกงก
ชีวิตเรามันต้องแบบ พยายาม
จริงพี่จริงเดี๋ยวผมไปต่อยเนื้อต่อแล้วไปต่อยเนื้อครับขายเนื้อก
ระเป๋า629ค่ะ
ตรงแถวๆไอ้ตรงกงอะพี่
ย้อนไปไหนต่อเนี่ย
นี่เรามีรถใช้ไหมล่ะ
ไปเลี้ยงหมูไปทำอะไรเนี่ย
แรกๆก็ดีแหละ
ไปเลี้ยงหมู400 โลพี่ปะ
โอ้เลี้ยงเยอะจังอ่ะ
เลขอะไรเป็นเลขอะไร
ขยันเลย
นี่เปิดตะโกนทำไมวะออนเวลาผมพูดอ่ะผมจะเปิดตะโกนจะให้ใครได้ยินวะน้อง
ใช่พี่
เลี้ยง400 โลเลยนะขยันจัดเลยไง
ขยันครับพี่ขยัน ไฟ
ฟาร์มอ่ะ
บทชีวิตแม่
ไม่ได้กดตีนะไอ้ยอนอ่ะ
<laughs> ปั่นเนี่ย
อ่ะซ้อมเบิ่งอยู่เด้อตาหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาที่น้องสองเราคงเป็นไปได้บ่พอได้เข้ามาเพื่อกดดัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนพอได้เข้ามาเพื่อกดดัน
พี่รู้ว่าผมเคยเรียนเดียวกับลำไยด้วยนะ
เฮ้ยลำไยไหทองคำเหรอ
ลำไยป้านุชอ่อนน้อม หยุดนะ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 หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ เอากูตายยังอยู่ครับยังอยู่โอเคกูโดนยิงไอ้ซ่า
ต้มด้วยไอ้เหี้ย
ตึกปืนนั่นแหละเทสลาดำนะยิงตำรวจ
ช่วยหน่อยตรงข้าวเหลืองอ่ะ
ปืนตึกปืน
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
เขาเล่นเนจีเยอะอ่ะ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
บ้านเสียไม่ได้มีกักเคสหนึ่งนะครับเดี๋ยวกำลังไปนะฮะ
ตำรวจกักไม่ได้นะคุณตีคุณมั่วซั่วตัวเหล่งมาเนี่ย มันไม่ตำรวจไม่พอกักนะพี่ไง
เคสมันขึ้นที่บ้านเสร็จไม่ได้
ใช่ไงแต่มันกักไม่ได้ไง
มันก็เข้าบ้านไปไงมันเข้าบ้าน
แล้วพี่จะพูดว่ากักทำไมเข้าบ้านคือเข้าบ้านปะ
เอาไอ้เหี้ยมันไว้อยู่ในบ้านมึงไปเจอมันปะ
รวมมือกันสร้างจะมีใครบ้างจับจอง
มันควายนะสะพานควายเนี่ย
ฮะ มึงด่าอะไรเนี่ย
มึงจะด่าตีทำไมล่ะแบงค์
ยาวในโพไม้เคสนะ
มันด่าอะไรพี่วะ
ด่าพี่ว่าควายอ่ะ
ปิดหรอ เอาดีไปไหนเนี่ย
เขินเฉยๆ
เอาดี
พอไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้เพราะกูเกิดมาจน หากินบนความ
อดทน
บนความลำบากคนด้วย
ไม่เข้าใจ
หมดหมดยิงนะไม่บังยิง
มันคืออะไร
อ๋อ ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูไม่ถอย
พอ
ใช่ เป็นไร อันนี้เป็นไรพี่อันนี้เป็นไร
ได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนที่คนมั่งมีไม่เข้าใจ
ห้า มีแต่อะไรฮ่าๆนะ
เขาเลยถามมึงว่า ระหว่างแข่งกับคอนเทนต์เอาอะไรมึงก็ตอบไปเลยเอาคอนเทนต์
เขาบอกว่ากางเกงมึงเนี่ยต้องมีหลักล้านนะแจ็คแปลว่า
กูไปซื้อมาอยู่ร้านเดียวร้านแรกเลย
อันไหน
ร้านเจ๊น้อย30
แบบไม่ปั่นเอาแบบไม่ปั่น
30 บาทกูไปดึงฟันมาละ
ก็คือดึงเป็นแถวเลยปะ
กูโบกรถสองแถวมา
แปดปะ
ฟิวเจอร์ปทุม
มันกี่เดือน
8 บาท
แอนกะเพราหมูเนี่ยใส่กี่ชิ้น ที่มึงไปดึงฟันมากี่ชิ้น
8 บาท
เห็นไหม
กูบอกเขาว่าไม่ต้องทอนที่เหลือทิปกูว่าเหรียญ10ไป
มันก็เหมือนกันกูพูดไปกันกูให้แบงค์20ไม่ต้องทอนกูซื้อน้ำแก้วละ10 บาท2 อัน
กูกดแก๊ปไป4,000ไปประจวบ
ป้าเขานั่งรถตู้กันวันนั้นอ่ะ
ตอนนั้นกูโง่ไง แต่กูโง่ไงรอบนั้นโดนไป4,000
ไม่โง่ไอ้เหี้ยใครไม่รู้ก็ไปรู้ไอ้ใครจะไปรู้วะไอ้เหี้ยพี่บางบัวทองสายไหนครับพี่ ว่า สายไหนก็ได้อย่าเกิน8 โมงน้องกินเห็ดไหม
กินเห็ดเพราะผมกินเห็ด ลีลาผมจะเด็ดมากเขาบอกผมงี้
มึงบอกว่ากิน
โอ้โห
เขาใช้แมคโครมาดึงกูฟันกูแข็งแรงไง
ไปแล้ว
ไม่กูไปโลตัสมาก่อนแล้วเขาบอกว่าโลตัสวันนี้ปิดทำการนะครับเดี๋ยวเจอกันที่แมคโคร
วันนั้นกูเมื่อวานถอนฟันเขาดึงกูอะ
คืออะไรกัน
มันผิดที่เราไม่ได้เปิดตัวหรือว่ามันผิดที่เขาไม่ได้เปิดใจพี่ฮะ
โอ้โห
พี่คบกับเขาตั้งแต่เขาพูดภาษาไทยไม่เป็นอ่ะเอาง่ายๆจนพี่สอน ร่ำเรียนส่งเขาไปเรียนเมืองไทยจนกลับมาพูดภาษาไทยชัดแล้วเดี๋ยวนี้โอเคพอทุกอย่างดีขึ้น เธอก็ไปอย่างเงี้ยเหรอ
นี่เหรอคือระวังของคนซื่อสัตย์อ่ะ
โอ้โห
แต่งานนี้พี่ไม่คิดนะบอกเลยพี่ถือ ผมก็ทิ้งอ่ะครับพี่
หรือว่ามันเป็นเพราะพี่ชื่อสมชายจนไม่สมหวังป่ะพี่
โอ้โห
โอ้โห หมดไหมพี่
สมมติว่าเขาเคยรักพี่อ่ะ
โอ้โห
แต่มันแค่เรื่องสมมตินะพี่ ก็แค่สมมติว่าเรารู้สึกดีให้กันนะพี่แค่นั้นเอง
โอ้โห
แต่สมชายเนี่ยนะ
ใช่คือเขาชื่อสมชายเลยได้สถานะสมมุติไง
โอ้โห สมชายสมมุติไม่เคยสมหวัง
โอ้โห เขาไม่เคยไล่ให้พี่ไปอ่ะแต่เขาก็ไม่เคยขอให้พี่อยู่นะพี่
โอ้โห
เขาไม่ยอมปล่อยพี่หรือว่าพี่ไม่ยอมไปพี่อันนี้
โอ้โห
อันนี้พี่เศร้าไหมแต่ความรู้สึก
มีอยู่แล้วพี่คนรักกันมีอยู่แล้ว ต่อให้บอกว่าไม่เศร้า
มันก็เขาเรียกว่ามันอาจจะ เป็น จุดสุดท้ายก็ได้นะหมายถึงว่าก็แบบว่าเราจริงๆไม่ได้หวังอะไรหรอก ไม่ได้หวังว่าจะกลับมาหรือว่าไม่ได้หวังว่าจะไปเป็นเหมือนเดิมอยู่แล้วแต่แค่ ก็อย่างที่อาจารย์บอกอ่ะอาจจะ เราเองต่างหากที่ไม่ได้เดินคราวนี้ก็อาจจะได้เดินแล้วก็ได้
คนที่พี่คบมาส่วนใหญ่ก็ move on ได้ก่อนพี่ตลอดเลยนะพี่
รู้สึกเราอาจจะไม่เหมือนกัน
แต่พี่ไม่ได้ไปไหนเลยนะแต่เขาไปไกลแล้วอ่ะพี่
ใช่พี่
โอ้โห
เขาไปไกลไม่พอเขาไปคนใหม่ด้วยพี่
โอ้โห โอ้โห โห